เปลี่ยนตัวเป็นเหตุสังเกตได้ครับ เจเกนคอปนำไป สามหนึ่ง เปลี่ยนเซนเตอร์ลงมารั่วพอกันเลยกับโอลด์แทฟฟอร์ด โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น จบไปที่ สามประตูต่อ สาม ครับ เข้าไปไม่ถึงฝั่งฝันสำหรับแนวทางหน้าช่องก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องหน้าช่องด้วย ส่วนสมาชิกในกลุ่มครอบครัวครับจัดให้ตามคำขอไม่ว่าจะเป็นสายสูงอย่างลำพูนวอริเออร์ ตัวเน้นอย่างเมาโม่ครับ แล้วก็ตัว วี ไอ พี อย่างบาร์เซโลนาและก็ชุดโครงการ สาม แตกละเอียดครับ ยินดีกับพี่น้องในกลุ่มครอบครัวด้วยครับ ส่วนแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่อง ไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีชุดโครงการสวยๆ ผมมีให้ในโน้ตกลุ่มทุกวัน ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลย สมาชิกใหม่วันนี้ครับอย่างที่บอกไว้ทุกคลิปทุกช่องทางและก็ทุกวัน เข้ากลุ่มวันนี้รับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์ครับเดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับวันนี้หนึ่งคู่ที่เราจะหยิบยกมาฝากกันครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับวันนี้คริโรนาวันนี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาเรอัลครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมตอนนี้ต้องการสามแต้มเป็นอย่างน้อยครับทางฝั่งของเจ้าบ้านคริโรนาต้องการสามแต้มเพื่อที่จะลุ้นพื้นที่ยุโรปนั่นเองครับถ้าวันนี้พวกเขาสามารถเก็บสามแต้มได้การันตีปีหน้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอน ส่วนทางฝั่งของบียาเรอัลเองครับทีมเยือนถ้าวันนี้เก็บสามแต้มได้ต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายครับเพื่อที่จะการันตีไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นเองครับแต่ทว่าสถิติการเจอกันในบ้านของคริโรนาแห่งนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของคริโรนาที่ทำได้ดีกว่าเสมอครับมักจะเก็บชัยชนะไปได้ตลอด วันนี้แฮนดิแคปต่างประเทศเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างคริโรนาดูดีกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไม่ต้องคิดอะไรกันมากครับวันนี้มาลุ้นแค่เม็ดที่สองเม็ดที่สามเม็ดทิ้งห่างเท่านั้นเองวันนี้ขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างคริโรนาซ่าในบ้านแน่นอนครับแนวทางเพิ่มเติมวันนี้ ตัวเน้นตัววีชุดโครงการสวยๆเดี๋ยวผมจัดวางให้ในโน้ตกลุ่มอีกเช่นเคย ส่วนรายละเอียดคู่อื่นเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดตอนสี่โมงเย็นครับฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆทุกท่าน สวัสดีครับ